ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
มาเรียนกันต่อเลยนะครับ Smile หกนะครับนะหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะครับที่ชื่อว่าหนังสือ Smile ตามหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะ ในส่วนที่เป็น student นะครับก็คือหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ด หน้าที่ เจ็ด นี้เป็นอีเมลนะครับจากโลรานะครับเขียนถึง จากลินดานะครับเขียนถึงโรล่านะครับนะ เอามาแปลกันสดๆเลยดีกว่านะครับ Dear Rola นะครับก็คือโรล่าเพื่อนรัก Hi สวัสดีค่ะ My name is Linda ฉันชื่อลินดาหรือว่าชื่อของฉันชื่อว่าลินดา I'm eleven years old นะครับฉันอายุ สิบเอ็ด ปีหรือ สิบเอ็ด ขวบนะครับ I am Australian and I live in Sydney. I am Australian นะครับฉันเป็นคนออสเตรเลียนะครับ นะครับ am ตัวนี้แปลว่าเป็นนะครับนะเป็นกริยาแท้นะครับฉันเป็นคนออสเตรเลีย and และ I lived in Sydney ฉันอาศัยอยู่ในเมืองซิดนีย์นะครับหรือในกรุงซิดนีย์ I am tall นะครับ tall เป็นคำคุณศัพท์นะครับแปลว่าสูงใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นดังนั้นจึงใช้เป็น I am tall นะครับอย่าใช้เป็น I I do tall อย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือ I have tall อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น I am tall and I have got I have got นะครับผมเป็น present perfect tense นะครับนั่นก็คือ verb to have ตามด้วยกริยาช่องสาม แต่ให้แปลว่ามีเฉยๆนะครับนะ ฉันมีมีอะไรครับมี blonde hair นะครับก็คือเส้นผมสีน้ำตาล and และนะครับ อ่า blonde อ่า brown นะครับโทษทีไม่ใช่ blonde แหมขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ brown hair นะครับนะผมสีน้ำตาล and brown eyes นะครับ eye เติม s ก็คือดวงตาทั้งสองดวงนะครับสีน้ำตาลเหมือนกัน I like a meeting นะครับฉันชอบการพบปะผู้คนนะครับนะเมื่อกี้คุณครูแปลไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ meeting แปลว่าการพบปะผู้คนเป็น gerund นะครับนะ เป็นอาการนามนะครับคำกริยาเติม ing โดยไม่มี verb to be เรียกว่าคำนามนะครับ ฉันพบฉันชอบตัวทีครับการพบปะผู้คนนะครับ people ในที่นี้แปลผู้คนนะครับนะอย่าไปแปลว่าประชากร I like animals นะครับตัว S ก็คือฉันชอบสัตว์หลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะ แต่เวลาแปลเป็นไทยไม่ต้องไปใส่ไว้หลาย ๆ ตัวหรอกครับ แค่เขียนว่าฉันชอบสัตว์ก็โอเคแล้วนะครับ I have got a dog I have got ก็เหมือนเดิมอีกนะครับ ให้แปลว่าฉันมีนะครับนะฉันมี a dog ถ้าแปลให้ละเอียดก็แปลว่าสุนัขหนึ่งตัวนะครับ and และ a cat แมวหนึ่งตัว I also love sports นะครับ ฉันรักนะครับหรือฉันชอบนะครับคำว่ารักในที่นี้ให้แปลว่าชอบก็ได้นะครับ sports เติม s ก็กีฬาหลาย ๆ ชนิดนะครับ also แปลว่าด้วยเหมือนกัน I play tennis and basketball นะครับ ฉันเล่นเทนนิสและก็เล่นบาสเกตบอล Write back นะครับ back แปลว่ากลับนะครับ แปลว่าหลัง write back ก็คือแปลว่าเขียนกลับมา ก็คือฉันเขียนไปหาเธอแล้วให้เธอเขียนกลับตอบกลับมาหาฉันด้วย and tell me และก็ในการเขียนตอบกลับมานั้นให้เขียนเล่าเขียนบอกฉันหน่อย about เกี่ยวกับ yourself ตัวคุณเอง ก็คล้ายๆกับที่ฉันเล่าเธอนะครับ ว่าเธอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหน เป็นคนประเทศอะไรรูปร่างหน้าตาสูงต่ำดำขาวอย่างไรนะครับ และชอบกีฬาชอบสัตว์เลี้ยงอะไร ประมาณนี้เหมือนกับที่ฉันเล่าไป Bye for now bye แปลว่าลาก่อน for แปลว่าสำหรับ now ตอนนี้ ก็คือลาก่อนสำหรับตอนนี้ก็คือขอจบแค่นี้ก่อนจากลินดา นี่นะครับนะเรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่นันคุณครูจะสอนให้ทุกคำศัพท์แบบนี้นะครับ แล้วก็จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ โอเค คุณครูไปเร็วเลยนะครับผมมาดูคำถามกันนะครับคำถามก็ถามว่า how old is how old ออกเสียงเดือดนิดหนึ่งนะครับนะ how old is Linda ตรงนี้นอกจากจะแปลให้แล้วนะครับ คุณครูก็จะสอนหลักไวยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับคำว่า old O L D นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ และ verb to be ห้ามแปล ไม่ต้องแปลนะครับ อย่าใช้เป็น how old does Linda ใช้เป็น verb to do อย่างนี้ไม่ได้ผิดหลักไวยากรณ์นะครับ How old นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์ how แปลว่าอย่างไรนะครับ old แปลว่ามีอายุนะครับ อย่าแปลว่าแก่นะครับนะ แปลว่ามีอายุ มีอายุอย่างไร ลินดามีอายุอย่างไร นี่คือแปลตามคำศัพท์นะครับ แต่ไม่มีใครแปลอย่างนั้นนะครับนะ เวลาแปลมาเป็นภาษาไทย ที่คุณครูสอนแบบนี้เนี่ยนักเรียนหรือท่านผู้ชมเปิดมาเจอ เอ๊ะคุณครูครูคนนี้สอนแปลกนะครับนะ How old is Linda เขาสอนกันมาว่าลินดาอายุเท่าไหร่ แต่ทำไมครูคนนี้มาถึงสอนว่าลินดาอายุอย่างไรนะครับ มีอายุอย่างไร นะครับ old นะครับ แปลว่ามีอายุนะครับ แต่เวลามาแปลเป็นไทยเราอย่าแปลอย่างนั้นนะครับนะเพราะคนฟังฟังไม่เข้าใจนะครับนะลินดามีอายุอย่างไร ก็แปลตามที่เขาแปลกันนะครับ ก็คือลินดาอายุเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมครับ ตอบก็คือนะครับนะ she is eleven years old นะครับ year ต้องเติม s นะครับนะเพราะมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับผม ไปต่อข้อที่ สอง ครับก็ถามว่า what does she look like ตรงนี้ปราบเซียนเลยนะครับนะคุณครูมีอธิบายเพิ่มเติมให้ด้านล่างนะครับอ๋ออธิบายให้ในหน้าที่ สิบ นะครับนะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวตรงนี้อธิบายสั้นๆไปก่อนนะครับนักเรียน เมื่อไหร่นะครับที่คำว่า like นะครับใช้คู่กับ verb to do นั่นหมายความว่า like ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะครับ ให้จำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ like ใช้คู่กับ verb to be นะครับนะ like ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ เพราะคุณครูเน้นเสมอว่าคำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น adj คือคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ is นะครับ ซึ่งเป็น verb to be นี่ก็เหมือนกันนะครับ like เป็นคำกริยานะครับ จึงใช้คู่กับ verb to do ในประโยคนี้นะครับ แต่คำแปลที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ถามว่า what does she look like นะครับตรงนี้เดี๋ยวขออภัยนิดหนึ่งขออภัยนิดหนึ่งจริง ๆ นะครับนะขอโทษ like ตัวนี้นะครับผมในประโยคนี้จริง ๆ แล้วมันทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ เพราะ does ตัวนี้มาใช้คู่กับคำกริยาตัวนี้ครับ โทษทีนะครับนะเขาเน้นดูตัวหน้านะครับ ตัวหน้าคือ look เป็นคำกริยาก็ต้องใช้ does นะครับ แต่จะอธิบายเพิ่มเติมคำว่า look like ตรงนี้นะครับนะ อธิบายเพิ่มเติม look กับ like มาใช้อยู่คู่ด้วยกัน like ตัวหลังนะครับทำหน้าที่เป็นคำ adjective ครับผม แต่ทำไมไม่ใช้คู่กับ verb to be ครับนะอาจจะอธิบายตรงนี้ ไม่ใช้คู่กับ verb to be เพราะ look ตัวนี้ทำหน้าที่แทน verb to be ครับผม มีคำอะไรบ้างครับที่ทำหน้าที่แทน verb to be ก็เช่นคำว่า sound นะครับ S O U N D นะครับ ไม่ได้แปลว่าเสียงนะครับนะ it sound good นะครับคำพวกนี้ทำหน้าที่เป็น linking verb ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ look ทำหน้าที่หน้าที่เป็น linking verb นะครับ ใช้เชื่อมกับคำคุณศัพท์นะครับนะ ดังนั้นอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับ เมื่อไหร่ถามด้วยนะครับนะ verb to do มาคู่กับ look like เมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่าถามถึงลักษณะหน้าตานะครับนะ ลักษณะหน้าตา ลักษณะหน้าตาในที่นี้ก็คือสูงต่ำดำขาวผมยาวผมสั้นนะครับนะมีเคราไม่มีเคราอะไรประมาณนั้นนะครับนะจำไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่ถามด้วย look like และก็ใช้คู่กับ verb to do ดังนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่าหล่อนมีลักษณะวงเล็บหน้าตานะครับอย่างไร โอเคผ่านนะ ก็ตอบว่า she is tall นะครับเขาก็คือเขาเป็นคนมีรูปร่างสูงนะครับ with ด้วย brown อ่า blonde เอ่อ brown แหมอ่าน brown กับ blonde นี่อ่านผิดทุกทีเลยนะครับ brown hair นะครับมีผมสีน้ำตาล and eyes และดวงตาก็สีน้ำตาลด้วย นี่คือเขาถามลักษณะหน้าตา เดี๋ยวในหน้าต่อไปคุณครูจะอธิบายถึงถามลักษณะอุปนิสัยใจคอนะครับนะก็ใช้คำว่า like เหมือนกัน แต่ใช้คู่กับ verb to be ครับ และไม่มีคำว่า look นะครับอ่ะลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่ สาม นะครับนะ what is her nationality? Nationality แปลว่าสัญชาตินะครับ สัญชาติของหล่อนคือนะครับนะสัญชาติอะไร ก็ตอบว่า her nationality นะครับ สัญชาติของหล่อนนั้น is คือ Australian นะครับ อย่าไปตอบออสเตรเลียนะครับนะถ้าออสเตรเลียนี่เป็นชื่อประเทศนะครับ ต้อง Australian ข้อที่ สี่ ครับ is she friendly นะครับ หล่อนเป็นคนเป็นกันเองหรือเปล่านะครับ ตอบ yes she is yes she is จบเลย ข้อที่ ห้า ครับ has she got any pets นะครับ has got นะครับนะ สอนมาก่อนหน้านี้ สองสาม ครั้งนะครับว่าเป็น present perfect นะครับ ให้แปลว่ามีนะครับ หล่อนมีสัตว์เลี้ยงบ้างหรือไม่นะครับนะ pets นะครับ แล้วเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ any นะครับใช้ได้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้นะครับ แต่ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเท่านั้นห้ามใช้ในประโยคบอกเล่า บอกแล้วเรียนกับคุณครูพี่นันคุณครูจะพยายามบอกเท่าที่คุณครูจะบอกได้นะครับนะ ไม่ได้สอนให้แปลอย่างเดียวนะครับ สอนหลักไวยากรณ์ไปด้วย หล่อนมีสัตว์เลี้ยงบ้างไหมนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับคำตอบก็คือ yes she has นะครับ ใช่หล่อนมีสัตว์เลี้ยง แล้วอธิบายต่อไปว่า she has a dog นะครับ หล่อนมีสุนัขหนึ่งตัว and a cat และก็แมวอีกหนึ่งตัว ข้อที่หกครับถามว่า what sport นะครับคำถามก็ต้นด้วย what เนี่ยตามมาด้วยคำนามก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่มีคำนามก็ได้นะครับ what sport ก็แปลว่ากีฬาอะไร she like ที่หล่อนชอบ ทีนี้คำว่า like เหมือนเดิมคราวนี้เลยนะครับ like ตัวนี้ไม่มีคำว่า look มาคั่น like ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยา แล้วใช้คู่กับ verb to do นะครับ like ตัวนี้ให้แปลว่าชอบครับ ก็เลยแปลว่าหล่อนชอบกีฬาอะไรนะครับ ก็ตอบว่า she likes tennis and basketball แล้วอย่าลืมนะครับนะถามด้วย does ก็คือถามด้วย present simple นะครับ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม คือ he she it นะครับ ยกเว้น I I เป็นเอกพจน์บุรุษที่ หนึ่ง นะครับ he she it นะครับทั้งทั้ง สาม ตัวนี้กริยาต้องเติม s นะครับ คุณครูก็เลยเติม s สีเขียวมาให้ เรียนกับครูอภินันท์นะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผม ไปต่อข้อที่ สี่ ครับผมนั่นก็คือ write an email นะครับนักเรียนเขียนอีเมล to Linda ตอบกลับไปยังลินดานะครับ ให้ use the email ให้ใช้ตัวอย่างของการเขียนอีเมล above ด้านบนนะครับ as a model เป็นแบบฉบับนะครับ เป็นต้นแบบ นี่คือคำสั่ง ดังนั้นนะครับตรงนี้คุณครูนำมาเขียนให้ข้างล่างเลยนะครับนะ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ เอาเป็นว่าคุณครูไม่ได้เขียนนะครับนะ คุณครูเอามาจากคู่มือการสอนของสำนักพิมพ์นะครับนะ นั่นก็คือ Hi Linda นะครับ สวัสดีค่ะลินดา My name's สุดาภา ฉันชื่อสุดาภานะคะ I am twelve years old นะครับ ฉันอายุ สิบสอง ขวบ สิบสอง ปี I am Thai ฉันเป็นคนไทย I live in นครราชสีมา province ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดนะครับ province แปลว่าจังหวัด จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยนะครับ Thailand I am tall นะครับ ฉันเป็นคนตัวสูง and I have got black hair และก็ฉันมีผมสีดำ and และ brown eyes ในตาสีน้ำตาล I like talking ฉันชอบการพูดคุย with กับ with กับ new friends เพื่อนใหม่ๆ เพื่อนหลายๆคนใหม่ๆ เติม s I like dogs นะครับ ฉันชอบสุนัขหลายตัว แต่เวลาแปลจริงๆ อย่าไปแปลว่าหลายตัวนะครับ ฉันชอบสุนัขเฉยๆ จบเลย เพราะถ้าเกิดว่าสุนัขตัวเดียวต้องเขียนว่า I like a dog นะครับ นี่คือสอนหลักไวยากรณ์ให้นะลูกนะ ถ้าสุนัขตัวเดียวให้ลูกใส่ว่า a dog หรือ the dog the นี่นำหน้าได้ทั้งคำนามที่นับได้นับไม่ได้นามเอกพจน์พหูพจน์ใช้ได้หมดนะครับ the แต่ถ้า a นี่ต้องเป็นนามที่นับได้เอกพจน์นะครับ I like a dog นี่ I like dogs นะครับ ฉันชอบสุนัข I have got ก็แปลว่ามีนะครับ ฉันมี a Shih Tzu ชิสุชิสุนะครับแหมไม่ใช่ชิวสุชิสุแหมคุณครูก็นึกขึ้นมาได้ เป็นพันธุ์สุนัขชนิดหนึ่งนะครับ พันธุ์ชิสุเดี๋ยวคุณครูเขียนว่าอะไรนะชิสุเออชินสุชิสุนะครับไม่ใช่จินสุเนี่ยลบดีกว่าเดี๋ยวเชยคุณครูเคยได้ยินนะครับเขาบอกว่าสุนัขในชื่อชิสุคุณครูเขียนภาษาอังกฤษไปเลยดีกว่านะครับเอ๊ะพันธุ์อะไรนะพันธุ์ตัวนี้ พันธุ์อะไรนะ เอาเป็นว่าเขียนทับศัพท์ไปเลยนะครับนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนหัวเราะแน่เลย เอาไปต่อครับผมนะครับ ฉันมีสุนัขและก็มีแมวนะครับ สุนัขพันธุ์ชิสุเคยได้ยินอยู่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ของแมวหรือว่าสุนัขไม่รู้นะ อ่าต่อนะครับผม I also love sports นะครับ ฉันชอบกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็กีฬาหลายชนิดด้วยนะครับ เติม s I often go swimming ตรงนี้อธิบายหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับลูก กีฬาชนิดไหนที่ลงท้ายด้วย ing นะครับนะให้ใช้คำว่า go และไม่จำเป็นต้องแปลว่าไปนะครับนะ เช่น go snorkeling นะครับ ก็คือดำน้ำตื้นนะครับที่ใช้ snorkel นะครับ go bowling นะครับ ไปเล่น bowling go อ่าอะไรอีกครับ ที่ออกที่เป็นกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing นะครับ ให้ใช้ go นะครับนะ แล้วถ้ากีฬาไหนที่มีลูกกลมๆนะครับ เช่นฟุตบอลนะครับ เทนนิส ปิงปองนะครับนะ ให้ใช้คำว่า play นอกนั้นแล้วกีฬาอื่นๆ ให้ใช้คำว่า do นะครับนักเรียน แล้วไม่ต้องแปลว่าทำนะครับ เช่นโยคะเนี่ยไปเล่นโยคะเนี่ยเขาไม่ใช้ play โยคะนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ go โยคะนะครับเขาใช้ว่า do do โยคะนะครับ เวลาแปลอย่าไปแปลว่าทำโยคะนะครับ แต่แปลว่าเล่นโยคะ นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆสำหรับกีฬานะครับ I often go swimming นะครับ แปลว่าฉันว่ายน้ำบ่อยๆ หรือจะแปลว่าไปก็ได้สำหรับคำศัพท์นี้นะครับ ฉันไปว่ายน้ำบ่อยๆ and jogging นะครับ แล้วก็ไปวิ่งเหยาะๆนะครับนะ during ในระหว่างนะครับ during แปลว่าระหว่าง my free time ก็คือตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะครับ well เป็นคำอุทานนะครับผม แต่ถ้าเป็นคำนามแปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าบ่อน้ำนะครับนะ That's all for now นะครับ That แปลว่านั่น is แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ all แปลว่าทั้งหมด for แปลว่าสำหรับ now ตอนนี้ แปลแล้วก็คือนะครับ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ที่ฉันเล่าเธอมานะครับนะ I hope to hear from you soon นะครับคำว่า to hear ในที่นี้ก็คือต้องการที่จะรับทราบข่าวคราวนะครับนะไม่ใช่ว่าต้องการที่จะฟังนะครับนะความหมายเนี่ยคือรับทราบข่าวคราวก็คือให้เธอเขียนอีเมลกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ เล่าอธิบายเหมือนที่ฉันเล่าไปเนี่ยนะครับนะ from you soon ในไม่ช้านี้ ฉันคงจะได้ยินเรื่องราวจากเธอนะครับ หรือได้รับทราบข่าวคราวจากเธอ Goodbye ลาก่อนจากสุดาภา แล้วก็คำแปลมาแปลให้อีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เรียนกับครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม มีอีกหลายหน้านะครับ วันนี้ไปหน้าที่ แปดต่อ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,